ขณะนี้แม้ไม่มีเหตุการณ์ปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับแต่พบอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนบินเข้ามาในฝั่งไทยหลายพื้นที่ในช่วงกลางคืนนะครับหลายจังหวัดจัดชุดลาดตระเวนทั้งกลางวันกลางคืนเฝ้าระวังสอดส่องโดรนแปลกปลอมเช่นที่สุรินทร์ครับเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตรวจสอบโดรน1ลำนะครับหลังยิงสกัดได้บริเวณกลางทุ่งนาครับอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนลำนี้ครับถูกพบตกกลางทุ่งนาในพื้นที่บ้านหนองกงตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับคุณผู้ชมพบเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเป็นโดรนขนาดใหญ่ปีกยาวประมาณ4 เมตรทางกองทัพตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่าโดรนรุ่นนี้คล้ายคลึงกับโดรนตรวจการทางยุทธวิธีครับ เมื่อ 4 วันก่อนสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยได้ออกประกาศห้ามบินโดรนทุกประเภทในพื้นที่ทั่วประเทศมีผลตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคม ถึงวันที่ 15 สิงหาคมครับแต่ที่ผ่านมาคุณผู้ชมยังพบเห็นโดรนปริศนาหลายพื้นที่ในเวลากลางคืนนะครับล่าสุดคุณผู้ชมครับพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบก ระบุนะครับว่ากรณีโดรนที่พบกลางทุ่งนาบ้านหนองกงตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์เป็นโดรนของฝ่ายไทยนะครับบินขึ้นตรวจการและทดสอบระบบแต่ต้องบินลงเร่งด่วนเนื่องจากสภาพอากาศครับ เจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งครับที่ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์บอกว่า เมื่อ2 คืนก่อนเนี่ยได้ยินเสียงปืน ยิงสนั่นเป็นชุดครับเป็นเสียงยิงได้ยินเสียงดังคล้ายปืนนะครับไม่นานก็มีเสียงเศษชิ้นส่วนบางอย่างตกใส่หลังคาบ้านและร้านอาหารเสียงคล้ายกับคนนำหินกรวดไปโยนปาใส่หลังคาครับพบเป็นชิ้นส่วนคล้ายรูปกรวยนะครับยาวประมาณ10 เซนติเมตรกว้างในประมาณ 4-5 เซนติเมตรตอนนี้ทหารในพื้นที่นำชิ้นส่วนที่พบเนี่ยไปตรวจสอบแล้วครับ
พอมันลงมาดังก็วิ่งเข้าไปคืนตอนแรกได้ยินเสียงน้องพากันออกมาดูแล้วมันก็ลงตามหลังคา
ว่า อ๋อแล้วเราเห็นซากไหมตอนนั้น
เนี่ยก็มาเจอตอนเช้าแล้วเพราะว่า แต่เสียงประมาณเหมือน ถ้าเป็นนั้นเหมือนเราเฟี้ยงไงหินเกล็ดอะแต่มันก็เต็มเนาะ
อ๋อ อ๋อ อย่างนี้
ใช่ไอแต่ถ้าตอนเสียงปืนมันชัดอยู่เนาะแต่หลังจากนั้นสักครู่มันก็จะมีเสียงร่วงตามหลังคา
ตามหลังคา
อืม
เป็นเศษอะไรเราก็ไม่รู้แต่ว่า
ใช่แต่เสียงมันเยอะอะมันปุ๊บลงมา
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เปิดเผยว่าทางจังหวัดมีมาตรการป้องกันโดรนอย่างต่อเนื่องครับหลังพบโดรนในหลายพื้นที่ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ได้ออกติดตามไล่ล่ายิงทำลายตามแผนยุทธวิธีของทางทหารไปฟังท่านผู้ว่าครับ
เราก็มีมาตรการมาแล้ว3 คืนแล้วนะครับเนื่องจากว่ามีโดรนเข้ามาบินในพื้นที่เศรษฐกิจ ในตัวเมืองสุรินทร์และก็ตามอำเภอต่างๆและก็สถานที่สำคัญแม้แต่ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์เมื่อ2 วันก่อนก็มีมาบินเช่นเดียวกันเนาะตอนประมาณ2 ทุ่มกว่าๆจริงๆเราก็ได้ดำเนินการมานี่วันเมื่อคืนเป็นวันที่3นะครับเป็นคืนที่3นะครับตั้งแต่คืนแรกๆแล้วก็มีการจัดชุดออกถือว่าไล่ล่าก็ว่าได้เจอแล้วยิงได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการยิงนะครับ2 คืนที่ผ่านมานะครับโดย มีหน่วยทหารที่มาจากพื้นที่อื่นเข้ามาอยู่ในพื้นที่นะครับโซนชายแดนของเรานะครับ ก็ได้ยิงอย่างเมื่อ2 คืนก่อนมีการยิงนะครับแต่ว่าเมื่อคืนก็มีการปรับแนวทางปรับยุทธวิธีแหละเพราะว่าการยิงถือว่า กระสุนนัดหนึ่งหลายหมื่นบาทนะครับเป็นกระสุนที่แตกข้างบนนะครับใกล้โดนใกล้จะ ไปถึงตัวโดนมันก็จะแตกนะครับแล้วก็หรือถ้าไม่โดนเนี่ยก็ไปประมาณ 5,000 เมตร 5 กิโลก็ระเบิดข้างบนเพื่อไม่ให้ตกลงมายังพื้นให้มันอันตราย
นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ให้ข้อมูลนะครับว่าในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์มีผู้ลงทะเบียนโดรนกับกสทช.เนี่ยกว่า 800 รายครับคุณผู้ชมและที่ไม่ลงทะเบียนก็อาจจะมีอยู่บ้างครับซึ่งยังไม่มีข้อมูลหากพบว่าฝ่าฝืนประกาศห้ามบินโดรนในช่วงนี้จะถูกดำเนินการตามกฎหมายนะครับทางจังหวัดได้แจ้งไปยังผู้นำชุมชนชุดชดบทหารตำรวจฝ่ายปกครองรวมทั้งฝากถึงประชาชนในพื้นที่ให้ช่วยสอดส่องดูแลหากพบบุคคลต้องสงสัยน่าสงสัยและผิดสังเกตให้แจ้งเจ้าหน้าที่หรือผู้นำชุมชนในพื้นที่ได้ทันทีครับ